นายณภัทรพร้อมพูดแล้วร่อนเอกสารเชิญสื่อมวลชน 4 กรกฎาคมสถานะรักใบเฟิร์น ไม่ต้องเสียเวลาคาดเดากันให้ยืดยาวแล้วล่ะค่ะสำหรับสถานะและความสัมพันธ์ของคู่พระนางนายณภัทรเสียงสมบูรณ์และใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ท่ามกลางกระแสข่าวลือหนาหูว่าณเวลานี้อยู่ในโหมดรักหรือเลิก เพราะว่าล่าสุดผู้สื่อข่าวบันเทิงนั้นก็ได้รับเอกสารเชิญอย่างเป็นทางการไปร่วมสัมภาษณ์พระเอกหนุ่มนายณภัทรในวันที่ 4 กรกฎาคมณห้องแกรนด์บอลลูนชั้น 3 โรงแรมฮิลตันสุขุมวิทแบงคอกเวลา 15:30 น.ซึ่งคาดว่าการออกเอกสารเชิญสื่อมวลชนในครั้งเนี่ยเนื้อหาของการสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งจะมีความเกี่ยวข้องกับหลากหลายกระแสข่าวลือในช่วงที่ผ่านมา เนื่องจากพระเอกหนุ่มนั้นเคยแจ้งเอาไว้อย่างชัดเจนผ่านทางโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวในทำนองที่ว่าขอเวลาจัดการปัญหาแล้วจะออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง ท่ามกลางกำลังใจจากคนที่รักและแฟนคลับทั่วประเทศ ยังไงก็ร่วมรุ้นร่วมเชียร์ให้การแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ